ข้อที่สองนะคะ กล่องใบหนึ่งบรรจุเบี้ยหกอัน โดยมีหมายเลขสาม สี่ เจ็ด เก้า สิบ และสิบเอ็ดกำกับไว้ ถ้าสุ่มหยิบเบี้ยหนึ่งอันจากกล่องใบนี้ จงหาความน่าจะเป็นที่จะได้เบี้ยที่มีหมายเลขเป็น ข้อที่หนึ่ง จำนวนเฉพาะ ข้อที่สอง จำนวนที่หารด้วยสามลงตัว ข้อที่สาม จำนวนที่หารด้วยหกลงตัว ข้อที่สี่ จำนวนที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์ วิธีทำนะคะ เราก็ให้ S แทน ปริภูมิ ตัวอย่าง ของการทดลองสุ่มนี้ เราก็จะได้ เอ็น เอส เท่ากับ หก นะคะ ตรงนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งนะคะ เราก็ให้ อี หนึ่ง แทน เหตุการณ์ ที่จะได้เบี้ย ที่มีหมายเลข เป็นจำนวนเฉพาะ เนื่องจากเบี้ยที่มีหมายเลข เป็นจำนวนเฉพาะ มีสามอัน คือเบี้ยหมายเลข สาม เจ็ด และสิบเอ็ด ดังนั้น จะมีวิธีหยิบเบี้ยที่มีหมายเลขเป็นจำนวนเฉพาะได้สามวิธี นั่นคือ n e หนึ่ง เท่ากับสาม เราก็จะได้ p e หนึ่ง เท่ากับสามส่วนหก เท่ากับหนึ่งส่วนสอง ดังนั้น ความน่าจะเป็น ที่จะได้เบี้ยที่มีหมายเลขเป็นจำนวนเฉพาะเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง ต่อไปข้อสองนะคะ เราก็ให้ อี สอง แทนเหตุการณ์ที่จะได้เบี้ยที่มีหมายเลขเป็นจำนวนที่หารด้วยสามลงตัว เนื่องจากเบี้ยที่มีหมายเลขเป็นจำนวนที่หารด้วยสามลงตัวมีสองอัน คือเบี้ยหมายเลขสามและเก้าดังนั้นจะมีวิธีหยิบเบี้ยที่มีหมายเลขเป็นจำนวนที่หารด้วยสามลงตัวได้สองวิธี นั่นคือ n e สองเท่ากับสอง เราก็จะได้ความน่าจะเป็นของ e สองเท่ากับสองส่วนหกเท่ากับหนึ่งส่วนสามดังนั้นความน่าจะเป็นที่จะได้เบี้ยที่มีหมายเลขเป็นจำนวนที่หารด้วยสามลงตัวเท่ากับหนึ่งส่วนสามต่อไปข้อที่สามให้ อี สามแทนเหตุการณ์ ที่จะได้ เบี้ย ที่มี หมายเลข เป็น จำนวน ที่ หาร ด้วยหก ลงตัว เนื่องจาก ไม่มีเบี้ย ที่มี หมายเลข เป็น จำนวน ที่ หาร ด้วยหก ลงตัว ดังนั้น จะมี วิธี หยิบเบี้ย ที่มี หมายเลข เป็น จำนวน ที่ หาร ด้วยหก ลงตัว ได้ศูนย์ วิธี นั่นคือ เอ็น อี สาม เท่ากับศูนย์ เราก็จะได้ P E สาม เท่ากับ ศูนย์ส่วนหก เท่ากับศูนย์ ดังนั้น ความ น่าจะเป็น ที่ จะ ได้ เบี้ย ที่มี หมายเลข เป็น จำนวน ที่ หาร ด้วยหก ลงตัว เท่ากับ ศูนย์ ต่อไปข้อที่สี่ เราก็ให้ อี สี่ แทน เหตุการณ์ ที่ จะได้เบี้ย ที่มี หมายเลข เป็น จำนวน ที่ เป็น กำลัง สองสมบูรณ์ เนื่องจาก เบี้ย ที่มี หมายเลข เป็น จำนวน ที่ เป็น กำลัง สองสมบูรณ์ มีสองอัน คือ เบี้ย หมายเลข สี่ และ เก้า ดังนั้น จะมีวิธีหยิบเบี้ยที่มีหมายเลข เป็นจำนวนที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์ ได้สองวิธี นั่นคือ n e สี่เท่ากับสอง เราก็จะได้ p e สี่เท่ากับสองส่วนหกเท่ากับหนึ่งส่วนสาม ดังนั้น ความน่าจะเป็น ที่จะได้เบี้ยที่มีหมายเลข เป็นจำนวนที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์ เท่ากับหนึ่งส่วนสาม